สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2568 ลัคนาราศีธนูนะครับสำเร็จสมหวังด้วยตนเอง มีโอกาสดีในดวงชะตานะครับ ถึงแม้ว่าจะมี ดวงดาว ที่เข้าสู่จุด ไม่เกื้อหนุน แต่โดยหลักการ โดยมุมสัมพันธ์ของดวงดาวนั้น ยังมีเรียกว่าแสงสว่างนะครับสำเร็จสมหวังด้วยตนเองอ่ะเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ลัคนาราศีธนูเดือนพฤศจิกายนก็เนี่ยดาวตก อริ มรณะ วินาศนะวินาศเพียบเลยนะเห็นไหม ภพร้ายทั้งสามภพล้วนมีดาวสถิตอยู่ ก็แสดงว่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตเนี่ยจะต้องไปเจอเรื่องอุปสรรคขัดขวาง ต้องไปเจอเรื่องการสูญเสียหมดสิ้น หรือเรื่องราวที่มันต้องจบ อะไรบางอย่าง หลายๆอย่างด้วยดูดิ3ดวงนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ เริ่มต้นที่ดาวศุกร์ครับ4พฤศจิกายนอันนี้ชื่นใจ เพราะดาวศุกร์นั้นไซส์ก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวลาภะเป็นเกษตรก็แปลว่าประสบผลสำเร็จ นี่แหละที่มาที่บอกว่าเฮ้ยมันจบรอบ ก็มันสำเร็จแล้วไง จริงๆโอกาสสำเร็จมันมีมาตั้งแต่เดือนตุลามาแล้วล่ะ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงพฤศจิกา ดาวศุกร์เข้าสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนลาภะ ดาวศุกร์มาจากไหนดาวศุกร์มาจากภพอริด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยอริด้วยแปลว่าอะไร คนลัคนาราศีธนู ใครที่ติดตามคลิปมานานก็จะรู้นะครับ ดาวอริกับดาวลาภะเป็นดาวดวงเดียวกัน แปลว่าก่อนจะสำเร็จสมหวัง ต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคและพยายาม เพราะอะไร เพราะชาวลัคนาราศีธนูนั้นไซดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี เป็นดาวแห่งคุณธรรม ดาวแห่งวิชาการ ดาวแห่งความถูกต้องทำนองครองธรรม ฉะนั้นคนลัคนาราศีธนู จะไม่เดินทางลัด เหมือนธนูอ่ะยิงไปอ่ะมันโค้งนะมันไม่โค้งมันยิงไปมันก็ยิงไปตรงๆเลย เรียกว่าคุณน่ะเดินทางตรงเสมอ เดินทางตรงแล้วไงอ่ะก็ช้าไงครับ เห็นไหม ไปตรงๆไปซื่อๆไปตามเขาเรียกว่าช่องทางที่ถูกต้องสายขาวว่างั้นเถอะ ฉะนั้นความสำเร็จที่คุณจะได้ มันจึงจะต้องผ่านอุปสรรคและปัญหา การเอาชนะการต่อสู้ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือไหมมีเรื่องเกี่ยวกับเส้นสายมีเรื่อง มี แต่ ที่มันมีนั้นไม่ใช่เพราะว่า เราเดินทางไม่ถูกต้อง มันมีเพราะว่าเราเป็นคนดีทำดีมีเมตตาผู้ใหญ่เขาเห็นเขาก็เลยเอ็นดูสงสารหรือรักใคร่ช่วยเหลือ คือเขามาช่วยเนี่ยเขาช่วยจากตัวคุณไงเขาไม่ได้ช่วยจาก มึงเป็นเด็กคนนั้นมึงเป็นญาติคนนี้ ไม่ใช่ครับ เขาช่วย เขาดูแลเอาใจใส่ ก็เพราะว่าเราเป็นคนตรงเราเป็นคนดี ทำงานเข้าแลกเห็นไหม ดาวอริกับดาวลาภะคือดาวดวงเดียวกันก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละครับ คุณจะประสบผลสำเร็จคุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคฟันฝ่าการแข่งขันการต่อสู้ทุกอย่างต้องได้มาจากการเอาชนะ ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เรื่องอื่นเลย ลัคนาราศีธนูอยู่เฉยๆเนี่ย ไปไม่รอด ฟันฝ่าเอาชนะอุปสรรคด้วยตัวเองแล้วเดี๋ยว ผู้มีอำนาจผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งที่เรียกว่าอาจจะเป็นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์อะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะเข้ามาช่วยเหลือเอง สัญลักษณ์ราศีก็มีความหมาย ธนูและคันธนูถูกไหม มันต้องยิงออกไปก่อนอ่ะ เข้า <laughs> ใจไหมมันต้องยิงออกไปก่อนอ่ะมันถึงจะโอเคไงใช่ไหมถือธนูเฉยๆก็รอเขาเอามีดมาฟัน นะ มันปัญหาอุปสรรคก็เหมือนศัตรูไงวิ่งเข้ามาก็ยิงเลยยิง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 มั่วยิงซั่วยิงถูกยิงผิดยิงไปก่อน เดี๋ยวก็แม่นเองอ่ะ ฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือจังหวะที่คุณประสบผลสำเร็จ แต่ประสบผลสำเร็จจากอะไรมันก็จากการต่อสู้ ตากตำทำงานเอาชนะใช้ผลงานเข้าแลก จริงไหมอ่ะ อยู่เฉยๆโอ้ยเดี๋ยวติดต่อโทรไปหาคนนั้นคนนี้ช่วยหนูหน่อยช่วยผมหน่อยแล้วได้มีเหรอธนูมีแบบนี้เหรอไม่มี ที่ผ่านมาคือเอาชนะด้วยตนเอง แต่อาจจะโอเคนี่แหละไอ้ความขยันความตั้งใจที่แสดงออก ที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้เขาเห็น เฮ้ยคนนี้ต้องเก็บไว้น่าสนับสนุนน่าโปรโมทน่าช่วยเหลือ ใช่ไหมใช่ เพราะตัวคุณเป็นดาวพฤหัส นะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ย ไม่มีหรอกครับที่จะมามีเล่ห์เหลี่ยมคดโกงเดินทางลัด หรือเอาเปรียบใครเพื่อให้ได้มาไม่มีครับธนูไม่ใช่คนอย่างนั้นใช่ไหม ใช่สิ <laughs> ต้องใช่นะ นะ เนี่ยลัคนาราศีธนูเนี่ยชัดเจนครับและเนี่ย4 พฤศจิกายนก็เข้าสู่พูดง่ายช่วงรับรางวัล รับความสำเร็จ รับความสำเร็จในรอบปี อันนี้ก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยและดูในดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยก็อยู่ด้วยกันเนี่ยสามสหายอยู่ด้วยกันในเรือนลาภะเนี่ยโชคลาภมาจากต่างๆมากมายความโชคลาภเนี่ยดาวศุกร์ก็คือความสำเร็จแล้ว ตั้งรับแล้ว ดาวอาทิตย์มาจากไหน สุภะผู้หลักผู้ใหญ่ พุธมาจากไหน การงานเห็นไหมงานก็สำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมช่วยเหลือความสำเร็จหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคลาภ คำว่าลาภะเนี่ยมันแปลได้สองอย่างคือโชคลาภและความสำเร็จ ความยินดีในสิ่งที่ได้มา อะไรที่ได้มาแล้วเรายินดีอันนั้นแหละโชคลาภถูกไหม ดาวพุธก็ดาวการงานงานก็สำเร็จและดาวแห่งความสำเร็จก็มาตั้งรับก็คือเนี่ยแหละรูปธรรม อันนี้สาเหตุ เนี่ยผู้ใหญ่ กับงานเป็นสารตั้งต้นเป็นสาเหตุให้เราประสบผลสำเร็จและความสำเร็จมันก็มารอรับ นี่อาทิตย์พุธศุกร์ และดาวศุกร์เป็นเกษตรก็แปลว่าสำเร็จแน่นอน จบ เพียงแต่ต้องอธิบายครับ ผมจะไม่อธิบายโอ้โหดวงดีอย่างนั้นดวงดีอย่างนี้ มันต้องมีเหตุดิ สาเหตุจากอะไรก็นี่ไงฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายจะไม่สำเร็จได้ไง ใช่ไหม ไปกันต่อ ดาวพระเกตครับ ยกเข้าสู่ภพปุตตะ ดาวเกตก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณความล้ำสมัยอะไรที่มันแปลกๆวุ่นวาย โคจรเข้าสู่ภพปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆคุณจะได้เจอสิ่งอะไรที่มันใหม่ๆแปลกๆแบบไม่เคยเจอล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานระบบการทำงานหรืออะไรก็ตาม คุณจะได้พบเจอแบบนี้ ซึ่ง ก็จริงๆนะหลายหน่วยงาน ก็เริ่มใช้เทคโนโลยีเข้ามา ในการประกอบการทำงาน มันก็คือความสะดวกสบายที่มากขึ้น หรือคุณกำลังจะมีโครงการอะไรใหม่ๆที่มันแปลกๆอะไรที่มันไม่เคยแบบ สัมผัสมาก่อนอยากจะทำอะไรใหม่ๆมีความกระตือรือร้น เพราะดวงกำลังเข้าดวงกำลังมาเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ดาวเกตเนี่ยเข้าบ้านดาวอังคารก็จะกระตุ้นความขยันของคุณ ให้มันมากขึ้น ดาวเกตเขาเข้ามา ใช่ไหมดาวที่มาเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยดาวที่เข้ามาก็คือเหตุ อย่างดาวศุกร์เนี่ยเป็นผล นะเพราะเป็นเจ้าบ้าน ส่วนดาวเกตนี่ก็เป็นเหตุเหมือนกัน เหตุมาจากสิ่งใหม่ๆล้ำสมัยสิ่งแปลกๆหรือสิ่งที่มัน หาสาเหตุไม่ได้ สิ่งที่มันอธิบายไม่ได้เป็นรูปธรรม เขาถึงบอกว่าเกตเป็นเรื่องของวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องสายมูอะไรพวกนี้ไงปาฏิหาริย์อะไรลักษณะแบบนี้ไงมันจะเกิดสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ครับ หรือถ้าใครที่เป็นหัวหน้า ก็จะเจอลูกน้องใหม่ที่ แปลกๆ แปลกๆเจอคนประเภทแปลกๆหรือแบบอะไรที่มันไม่เคยเจอมาก่อนอะไรลักษณะแบบนี้ เช่นมีพนักงานใหม่มาเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือเป็น เด็กรุ่นใหม่อะไรลักษณะอย่างเงี้ยที่มันความคิดความอ่านมันแปลกๆนะเจนใหม่อ่ะนะเจนซีมันก็เริ่มเข้า ตลาดแรงงานแล้ว ใช่ไหม ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเพราะดาวอังคารเป็นเกษตร อยู่ตรงนี้ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหาย ถัดไป ดาวอาทิตย์ดาวผู้หลักผู้ใหญ่เข้าสู่ภพวินาศ เข้าวินาศก็คือภพไม่ดีอ่ะ เข้าใจไหมวินาศก็คือภพไม่ดีแต่ ดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวอังคารเขาเป็นเกษตรอยู่ ฉะนั้นวินาศก็จบไป นะวินาศก็จบไปแต่อันนี้ต้องระมัดระวัง นิดหนึ่งเพราะดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนั้นเป็นคู่ศัตรูกันครับ นะเป็นคู่ศัตรูกัน ดาวอาทิตย์คือดาวผู้ใหญ่ อ่ะตีความอย่างนี้นะอาทิตย์คือหัวหน้าอังคารคือลูกน้อง หัวหน้ากับลูกน้อง ซัดกัน ไอเราเป็นคนกลาง เนี่ยแล้วซัดกันแบบข้างหลังแบบเราไม่รู้ด้วย เห็นไหม มันอยู่ภพวินาศแปลว่าหลบซ่อนเบื้องหลัง หรือวางแผน ตรงนี้ก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ วินาศเนี่ยมันแปลว่าแทงข้างหลังก็ได้ แต่อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ ต้องบอกว่าดาวอังคารเป็นเกษตรเนี่ยถือว่าโอเค นะถือว่าโอเค มันเกิดได้สองเรื่องนะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับหัวหน้ากับ ลูกน้องของเรา เราเป็นคนกลางอ่ะเข้าใจไหม คำว่าลูกน้องก็คืออาจจะไม่ใช่ลูกน้องจริงจังอ่ะอาจจะเป็นแค่ น้องๆในแผนกหรืออะไรลักษณะแบบเนี้ย ส่วนสุภาพนี่ก็แปลว่าผู้ใหญ่ หรือจะตีความแบบครอบครัวก็ได้นะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกับลูกของเราอ่ะใครที่มีบุตรหลานแล้วอ่ะ บางทีระหว่าง <laughs> ก็เรียกว่า ระหว่าง baby boomer กับ Gen Alpha หรือ Gen Z เนี่ยนะ บางทีมันอาจจะพงเพงพงเพงกันอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนกลางอ่ะใช่ไหม ตากับหลานทะเลาะกันอย่างเงี้ยปู่กับหลานทะเลาะกันบางทีเอ้ยเราเป็นคนกลางก็อาจจะมีปัญหาแล้วทำให้รบกวนสมาธิอันนี้ก็ มีโอกาสได้ถ้าเป็นที่ทำงานก็คือหัวหน้ากับลูกน้องเราเลย ซึ่ง ก็ต้องได้รับผลกระทบนะ เป็นลักษณะบางที ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ไม่รู้จะโทษใครลงที่เราเป็นไปได้นะเพราะความว่าวินาศแปลว่ามันก็แปลว่าเข้าข้างหลังอ่ะใช่ไหม ไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆอ้าวกูผิด <laughs> ระวังนะธนูนะ คน หัวหน้าเงี้ยใช่ไหม มาซัดกับลูกน้องเราอ่ะ ไปไปมาเราเป็นคนกลางยังไงก็โดนครับยังไงก็ต้องโดนนะหางเล่กันยังไงก็ต้องมีบ้างนะเตรียมรับมือไว้ให้ดีกับสองให้ระมัดระวังครับ คู่นี้เป็นคู่อุบัติเหตุ นะครับเป็นคู่อุบัติเหตุฉะนั้นต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง นะครับสักนิดหนึ่ง เนี่ยแหละช่วงนี้แหละ ยิ่งถ้าใครมีดาว อาทิตย์กับดาวอังคารอยู่แถวๆเนี้ย ในดวงเดิมเนี่ย อันนี้ระมัดระวังอุบัติเหตุได้เลยนะ ไม่ศีรษะก็หัว ผมเนี่ยเป็นคนที่มีดาวอังคารอยู่ในราศีพิจิก นะและในช่วงนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรมาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย แล้วมฤตยูก็อยู่ตรงนี้อยู่มฤตยูมันอยู่มา3 ปีแล้วเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยพูดไปเนี่ยเตือนตัวเองเหมือนกันเนี่ย เดินเดินอยู่อ่ะ พื้นมันต่างระดับกันอ่ะ กำลังโทรศัพท์ไงกำลังแบบโทรศัพท์ไม่ได้มองพื้นอ่ะพื้นมันต่างระดับ แค่เดินเหยียบพื้นต่างระดับแล้วแบบลงน้ำหนักไม่ดีอ่ะขาผมพลิกเลย เนี่ยไม่หัวก็ขา ต้องระมัดระวังนะอาทิตย์อังคารอุบัติเหตุ อันนี้ก็ถือว่า ก็เจ็บใช้ได้อะแต่มันก็ยังถือว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไง แต่ทีเนี้ย ดวงใครดวงมันนะจะเล็กน้อยหรือหนักหนาก็ต้อง พิจารณาให้ดี นะระมัดระวังกันแล้วกันนะครับขับรถขับลาด้วย เนี่ย ยังไม่ทันจะ17พฤศจิกาเลย เนี่ยอัดคลิปวันนี้ประมาณวันที่10นะประมาณเอ้ยโทษทีประมาณวันที่7ใช่ไหม เนี่ยประมาณวันที่8 9เนี่ยเกิดเรื่องอะ แต่ยังไม่ได้บาดเจ็บอะไร เอารถไปซ่อมแล้วมัน เอารถไปซ่อมอ่ะแล้วช่างมัน ใส่ล้อคืนแล้วขันน็อตไม่แน่นอ่ะ รถส่ายเสียศูนย์อ่ะ เนี่ย เกือบนะ ถนนใหญ่ด้วยโอ้โห เนี่ยเห็นไหมมันมีรางมันมีอะไรมาแล้วฉะนั้นอันนี้ระวังทุกราศีโดนหมดอาทิตย์เจออังคารเนี่ยมันเจอกันในราศีพิจิกเนี่ยมันโดนหมดทุก12ราศี ยิ่งชาวลัคนาราศีธนูยิ่งต้องระวังเพราะมันเป็นภพวินาศด้วย แต่วินาศเนี่ยมันจะแบบแคล้วคลาดนะ อันนี้พูดไม่ได้ให้ประมาทนะ แต่พูดให้รู้ว่าโดยหลักการนะ ไอ้วินาศเนี่ยมันแคล้วคลาด เพราะมันวินาศกับอริเห็นไหมเนี่ยลัคนาคุณอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย มันซ้อยกันไปเนี่ยมันโดนเราไหมไม่โดน มันเฉียวเฉียวอ่ะนะอาจจะมีเหตุการณ์อะไร ระทึกตื่นเต้นเกิดขึ้นแต่มันเหมือนกับผ่านไป มันเฉียวไป อะไรลักษณะแบบนี้นะแต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเราระมัดระวังตัวดี นี่แหละ อาจจะเป็นสาเหตุให้แบบแคล้วคลาดปลอดภัย เปลี่ยนหนักเป็นเบา นะงั้นตรงนี้ก็เตือนนิดนึงแล้วกันนะครับมันมีโอกาสตามสถิติของดาวนะอาทิตย์เจออังคาร ต้องบาดเจ็บเลือดตกยางออกหรือเจ็บ อย่างผมเท้าพลิกปีที่แล้วเลย ปีที่แล้วหรือปี น่าจะสองน่าจะ ก็ปีที่แล้วแหละนะ67 67 67ถูกแล้ว นะเดินเดินอยู่งานเลี้ยงด้วยนะ <laughs> งานเลี้ยงด้วยไปงานเลี้ยงแล้วก็ เพื่อนโทรตาม ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเราก็เดินลงไปข้างล่างแล้วก็ไปตามเพื่อนโทร ไม่ได้มองพื้นเนี่ยพื้นมันต่างระดับ ลงน้ำหนักแพร่เรียบร้อยเลยพลิกนะจ๊ะ ระมัดระวังไว้นะครับ สุดท้ายดาวศุกร์ครับ28พฤศจิกายนก็ยกเข้าวินาศอันนี้ไม่ต้อง หนึ่งไม่ต้องกลัวแล้ว ไอ้เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันจบแล้วดีไม่ดีธนูอ่ะอาจจะไม่โดนด้วยเพราะว่ามันเป็นภพวินาศวินาศมันก็คือแคล้วคลาดด้วยนะครับ คือดาวศุกร์มาเนี่ยเข้าวินาศลาภวินาศแปลว่าโชคลาภหมดใช่ไหม อันนี้แปลตรงๆนะโชคลาภหมดไปไงโชคลาภมันพินาศไปไง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ได้โชคลาภมาแล้วแปลว่าเก็บไว้ เก็บไว้หรือเรียกว่าจังหวะรอบของชีวิตมันหมดแล้วความสำเร็จมันเกิดขึ้นแล้ว หมดรอบแล้วปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าเอาใหม่คือทุกลัคนาราศีอะกลุ่มดาวอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ย ถ้ามันเดินเข้าราศีของตัวเองอ่ะมันก็คือจังหวะการเริ่มต้น ในดวงชะตาคุณในปีนั้นแต่ละราศีไม่เหมือนกันของคุณเนี่ยกว่าจะเข้าเนี่ยก็คือปีใหม่พอดี ครึ่งหลังเดือนธันวา นะครับ เนี่ยดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ก็จะทยอยเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นอาทิตย์พุธศุกร์เพราะเป็น เขาเรียกว่ากำเนิดพลังงานทางโหราศาสตร์ ดาวอาทิตย์ใช่ไหม ดวงถัดมาก็เป็นดาวพุธดวงถัดมาก็เป็นดาวศุกร์ถัดมาก็เป็นโลก ดาวที่อยู่เขาเรียกว่าพระเคราะห์วงในเนี่ยทำมุมเข้าสู่ ลัคนาท่านก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของแต่ละราศี อย่างธนูก็ธันวา มังกรก็มกรากุมก็กุมภาเนี่ยไล่ไปเรื่อยราศีเนี่ย งั้นจุดเริ่มต้นของแต่ละราศีมันไม่เหมือนกัน แต่ละลัคนาไม่เหมือนกัน ใช่ไหมแต่สัญญาณว่าอาทิตย์พุธศุกร์มันทยอยเข้าสู่นี้เมื่อไหร่ก็โอเคแล้วเป็นจุดเริ่มต้นเพราะมันถัดไปมันก็ การเงินแล้วไง การเงินแล้วฉะนั้นชัดเจนครับ งั้นดาวศุกร์น่ะก็คือความสำเร็จ มันหมดรอบมันไม่ได้แปลว่าหมดไป เข้าใจไหม ความสำเร็จมันถึงเป้าหมายถึงเป้าหมายแล้วเป็นไงก็เริ่มใหม่เลยธนูอ่ะ สำเร็จมันสำเร็จแล้ว พอเข้าวินาศก็แปลว่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ใช่ไหม แต่ผลของความสำเร็จมันก็ยังอยู่ตลอดไป เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเงินเดือนมันก็คงที่ตลอดไปไม่ใช่ว่าขึ้นเงินเดือนเสร็จโดนไล่ออกมันไม่ใช่อย่างนั้น ความสำเร็จมันจบแล้วแล้วเดี๋ยวรอธันวาก็เริ่มใหม่ปีใหม่ก็เอาใหม่ปี69ก็ชัดเจนลุยกันต่อครับสบายๆไม่ต้องกลัว <laughs> นะ ชาวลัคนาราศีธนูนะดาวศุกร์โคจรคราวนี้และดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคาร ฉะนั้นเขาตกตรงนี้ไม่เสียครับ ได้คู่มิตรได้คู่สมพล แล้วก็ตีโกนกับดาวพฤหัสเนี่ย ดาวประจำตัวของคุณเห็นไหมเนี่ย ผู้ใหญ่ ความสำเร็จ แล้วก็เนี่ยดาวพฤหัสก็คือดาวประจำตัวของคุณก็ตีโกนทำมุมดีมาถึง ฉะนั้นโอเค การที่ดาวพฤหัสบดีตกมรณะเนี่ยไม่ต้องตกอกตกใจเลยคือ เขาอยู่ห่างไกลเขาเรียกว่าตัวเองมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโอกาสเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ย อันเนี้ยบางคนก็เจอแล้วบางคนยังไม่เจอไม่ต้องกลัวนะ69เจอแน่ เปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน ใครเป็นข้าราชการก็มีโอกาสอะยงย้าย ปี69เนี่ยย้าย ประมาณเดือนพฤษภา ฉะนั้นใครเป็นข้าราชการเนี่ยรอบเดือนเมษาถ้ามีการขยับขยายโยกย้ายเนี่ยก็มีโอกาสละ นะครับ ถ้าไม่งั้นก็ปลายปีรอบตุลาก็ยังอยู่ตรงนี้สวยๆ ย้ายเพื่อการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เดี๋ยวถัดไปดาวพฤหัสก็จะเดินดียาวในดวงชะตาไม่ต้องตกอกตกใจ มันเฉพาะปี69เท่านั้นแหละไอ้68เนี่ยมันมาแค่3เดือนคุณ นะตุลาถึงธันวา เดี๋ยว23ธันวาก็กลับไป อยู่ตรงนี้ดีเหมือนเดิม เดี๋ยวพอพฤหัสกลับเข้ามาตรงนี้ ในช่วง30พฤษภา69ก็ยิงยาวไปเลย70นะถึงจะไปสิงห์ พ้น70ไปชีวิตก็เดินดีแล้วครับสุภกรรมลาภะดาวพฤหัสเนี่ย เดินดีถึง3ปี เข้าภพวินาศก็ไม่เป็นไร70 71 72 73ปี73ดาวพฤหัสเข้าภพวินาศแต่เป็นมหาจักรแปลว่าคุณก็ต้องเหมือนกับต้องไปฝึกตัวเองและยกระดับตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ เข้าใจไหม คือไม่แน่ใจว่าแต่ละท่านอายุเท่าไหร่ไงบางคนบอกโอ้ย72 73ฉันเกษียณแล้วค่ะ นะฉันเลิกทำแล้วอ่ะไม่แน่ก็เปลี่ยนบทบาท อาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเกษียณแล้วก็เดี๋ยวนี้เกษียณสูงวัย นะทำใจล่มๆยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะ ดาวพฤหัสมหาจักรแปลว่า ไปเรียนไปศึกษาไปหาความรู้ใหม่ๆ ไปผจญภัยด้วยตัวเอง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้มรณะก็เช่นเดียวกันนะดาวพฤหัสมรณะก็แปลว่าต้องไปผจญโชคผจญภัย มันอาจจะไม่สบายนักหรอกทายดีไม่ได้หรอกครับดาวพฤหัสตกมรณะเนี่ยแต่มองในแง่ดีก็ มันก็แปลว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะดีอ่ะมันจะลำบากปีที่ดาวพฤหัสตกมรณะเท่านั้นแหละ เปลี่ยนแปลงเพื่ออะไรเพื่อ ความก้าวหน้า คุณอาจจะย้ายไปไกลบ้าน คุณอาจจะต้องย้ายไปต่างจังหวัดห่างครอบครัวห่างอะไรก็ตาม แต่มันเพื่ออนาคตไงเข้าใจไหม เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบติดข้าราชการเนี่ยสำหรับคนที่กำลังก้าวเข้าสู่แวดวงการทำงานหรือต้องเดินทางไปต่างประเทศไปแสวงโชคไปแสวงโอกาส มันก็ต้องไป ไปแล้วก็เป็นไงไปแล้วมันก็เพื่อความเจริญก้าวหน้า ในชีวิต คือดาวอื่นตกมรณะเนี่ยมันก็ทายไม่ดีหรอกดาวพฤหัสตกมรณะเองก็ทายไม่ดีแต่มันยังมีลุ้น ยิ่งชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวด้วยตัวเองเนี่ยไปแน่ๆเข้าใจไหม แต่คำว่ามรณะที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ได้แปลว่าโยกย้ายอย่างเดียวนะเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนหน้าที่ บางคนตกงานนะบางคนเปลี่ยนงานอะไรลักษณะแบบนี้ก็ต้องว่ากันไปแต่ ทิศทางอันนี้ผมต้องบอกไว้ยาวๆว่าทิศทางอ่ะ มันไม่ได้ดูกันแค่ปีเดียวไงมันต้องดูยาวๆกันหลายปี มันลำบากปีแรก แล้วเดี๋ยวมันสบายทีหลัง เพราะอะไร เพราะมันตกมรณะใช่ไหม ปีถัดไปมันก็เข้าสู่ภะครับ เจริญก้าวหน้า เข้าใจไหม พอเข้ากรรมะก็หนักแน่นแล้วเข้มแข็งแล้ว ลาภะนี่สำเร็จ วินาศก็เริ่มใหม่ เห็นไหมอย่างนี้ช่วงเดือนนี้ เนี่ยเป็นเดือนแห่งความวินาศก็คือจบ อะไรที่มันเคยได้มาอะไรที่มันสำเร็จแล้วเฮ้ยพอ ลุยกันใหม่ ปิดฤดูกาล ปิดซีซั่นปิดงบจบ ลุยกันใหม่ อันนี้วัฏจักรแบบรายเดือน ส่วนดาวพฤหัสเนี่ยเป็นวัฏจักรแบบรายปี นะครับวัฏจักรแบบรายปีปีนี้ เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ปีนี้นะผมหมายถึงปี69ด้วยนะเพราะไอเนี่ย68มันมาชิมลางเฉยๆ69 30พฤษภามันจะมาอยู่กรกฎอีกรอบคราวนี้อยู่ยาว70นี่ไปสิงห์แล้วดีแล้วเห็นไหมสุภะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับชาวลัคนาราศีธนูไม่ได้ร้ายจนเกินไปนะดวงชะตา เริ่มต้นเดือนมาเข้าสู่ความสำเร็จทุกอย่างเปรมปรี แล้วพอครึ่งหลัง ก็เหมือนกับว่าความสำเร็จมันได้แล้วอ่ะ เราก็เตรียม วางแผนเริ่มต้น เพื่อลุยต่อ ชีวิตของคุณส่วนใหญ่ก็จะเริ่มในช่วงเดือนธันวามกราเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรก็ตามนะครับทุกอย่างมันก็จะเริ่มใหม่อะไรเงี้ยธันวามกรา ชีวิตก็จะเดินหน้า สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลย ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2568 ลัคนาราศีธนูครับสำเร็จสมหวังด้วยตนเองนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะสติมาปัญญาเกิดนะคุณคือดาวพฤหัสนะครับ ทำอะไรถูกต้องทำนองของธรรมทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านครับ